นี่เรามากับไข่ตุ๋น มาใส่มันบ้านตาเทือง กับรถไถ Bmt จากอู่ของเราเองแต่เป็นรถของป๋าเทืองของมันกลางนะครับ มันดินแดงครับผมหลังหมู่บ้าน ท้ายๆหมู่บ้านหนองหลักศิลานะ เราดูง่ายๆเทคนิคการสลัดผ้าของเสี่ยชำ มันจะมีตัวปลดผ้าอยู่ข้างบนนะครับ เราทำให้เฉพาะพิเศษคันนี้คันเดียวนะฮะ เราก็จะให้ท่าน เพื่อนๆได้ไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไง นะ ไถ Bmt ก็ ตอนนี้ก็คนงาน10คนมันเกษตรศาสตร์ผสม ก็จะเป็น น่าจะ 8-9 ตันแล้วตอนนี้หนักน้ำหนักจะเยอะมากนะฮะ ว่าดินซะส่วนใหญ่ <laughs> อันนี้ก็ ตัวยงมันของ Bmt ก็หลักการง่ายๆเอาเที่ยวละผืนผ้า2เมตรคูณ2เมตรครับ ง่ายๆ ก็จะเกี่ยวอย่างเงี้ยที่เคยให้ดูนะฮะในผ้ารถไถ50ก็จะใส่อยู่ประมาณแค่นี้ไม่อยากใส่2ถ้าใส่2ก็น่าจะเยอะอยู่ ผ้าใหม่ๆเลยนะฮะของร้านเจริญรัตน์ แล้วก็จะหิ้วมาแบบนี้ครับ แบบนี้ก็คือรถมันต้องยืนทางเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะแล้ว ยืนไปเทคนิคตอนนี้ให้ดูตอนที่เขาปลดผ้านะครับมันง่ายๆ เสร็จแล้วก็จะดีดปึ้งเขย่าป้องล่องทีนึง อันนี้ไม่เขย่าฮะลืมเขย่ามั้ง สงสัยจะลืม ค่าแรงก็ไม่ได้เยอะนะฮะคนงานอย่างเงี้ยก็คิดเป็นตัน ตันละ200 บาทนะ ที่อื่นก็อาจจะแพงกว่านี้หน่อย อันนี้ก็คือ ยกแล้วก็เฉาะใส่ผ้าเนี่ยฮะ ค่าแรงก็200 บาท คนขับรถก็จะได้ค่าโยงมันน่าจะประมาณคันละ20 บาทหรือไม่ประมาณนั้นครับก็ประมาณคันละ200 บาท ตันละ20 บาทคันหนึ่งก็ประมาณ200 บาท วันหนึ่งเขาทำอยู่3คันเขาจะได้600ไม่รวมค่าขุดนะครับ ค่าขุดเขาก็จะคิดเป็นไร่ให้ แล้วก็จะได้ไร่หนึ่งประมาณเท่าไหร่หลายบาทอยู่คนขับก็จะตกอยู่ประมาณ 700-800 นะครับต่อวัน ที่เขาไม่ปลดก็คือเขาจะเอาผ้ามากองไว้แถวนี้นะ จะให้ดูเทคนิคการทำมันของ ชาวไร่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับว่าเขาทำกันแบบไหนทำอย่างไร ให้ท่านได้ดูนะหลายๆที่หลายๆทางเนี่ย รถไถ Bmt ที่เป็นทรงสูงก็ จะโล่งหูโล่งตาง่ายๆแบบนี้นะ พอขึ้นมาเสร็จเขาก็ดูที่ก้นผ้านะครับเขาไม่ได้ดูที่ปลายของงวงของงานะฮะดูง่ายๆแค่นั้นเขาก็ดูแค่มันพ้น เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งป้องลงไปอันนี้ ดึงถอยหลังปลดผ้าแบบง่ายๆนะฮะ ปลดผ้าแบบง่ายๆเสร็จแล้วก็ขยับ นะฮะให้ดูเป็นความรู้ครับ จากทีมงาน Bmt รถไถยกหัวมันครับผม